อาชีพเกษตรกรรม มีบทบาทสำคัญต่อภาคเศรษฐกิจไทยมาโดยตลอด เพราะไม่เพียงเป็นอาชีพหลัก แต่ยังทำให้ประเทศเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของโลก โดยเฉพาะการปลูกข้าว แต่การประกอบอาชีพเกษตรกรรมมักประสบกับปัญหา อุปสรรค และข้อจำกัดในหลาย ๆ ด้าน ทั้งสภาพแวดล้อม ภูมิอากาศ และที่สำคัญ คือการขาดเงินทุนหมุนเวียนในการซื้อปัจจัยการผลิต ทำให้ผลผลิตขาดความต่อเนื่อง และก่อให้เกิดปัญหาเรื่องตกเขียว หรือหนี้นอกระบบตามมา ภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งได้มองเห็นปัญหาของเกษตรกรไทย เป็นปัญหาสำคัญอันดับต้นๆ ที่ต้องแก้ไข เพื่อเพิ่มสภาพคล่องด้านเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ จึงมีมาตรการที่จะช่วยเหลือเกษตรกร ดังคำที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา เพื่อแสดงถึงนโยบายการดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาให้แก่เกษตรกร
โดยดูแลราคาสินค้าเกษตรให้มีเสถียรภาพที่เหมาะสม คำนึงถึงกลไกราคาตลาดโลก โดยใช้วิธีบริหารจัดการทางการตลาด และนำระบบรับจำนำสินค้าเกษตร มาใช้ในการสร้างความมั่นคง ด้านรายได้ให้แก่เกษตรกร พร้อมทั้งจัดให้มีการเยียวยาความเสียหายของพืชผล จากภัยธรรมชาติให้แก่เกษตรกร การจัดระบบทะเบียนครัวเรือนเกษตรกรให้สมบูรณ์ และการออกแบบบัตรเครดิตสำหรับเกษตรกร
จากความตั้งใจจริงของรัฐบาลที่ต้องการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระในการประกอบอาชีพ และเป็นการจัดหาปัจจัยทางการผลิตที่มีคุณภาพและราคาที่เป็นธรรม ก่อให้เกิดแนวทางอันนำไปสู่การปฏิบัติ ทั้งนี้เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของรัฐบาล จึงมอบหมายให้กระทรวงการคลัง ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสู่ภาคปฏิบัติ ผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสบัตรสินเชื่อเกษตรกร คือนวัตกรรมใหม่ในการยกระดับด้านการเงิน และคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรไทย ไม่ว่าจะเป็นด้านความสะดวก รวดเร็ว ในการใช้ซื้อปัจจัยการผลิต ได้แก่เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย และยาปราบศัตรูพืช อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือเพื่อหยุดยั้งวงจรหนี้นอกระบบ ซึ่งจากภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลในครั้งนี้ ธกส ได้ดำเนินการศึกษารูปแบบและการจัดทำระบบ พร้อมทั้งบริหารจัดการโครงการออกเป็นสามระยะคือ ระยะที่หนึ่ง จัดทำโครงการในพื้นที่นำร่อง ห้า จังหวัด เพื่อทดสอบระบบ โดยได้ดำเนินการทดสอบระบบกับเกษตรกรลูกค้ากว่า ห้าพัน ราย ซึ่งจากผลการทดสอบพบว่า บัตรสินเชื่อเกษตรกรสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความพึงพอใจแก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ
เหมือนว่าเรามีบัตรใบแรกในชีวิตนะเราไปรูดเนี่ยมันก็สะดวกง่ายสบายเราไม่ต้องมีเงิน ไม่ต้องพกเงินไป
เราต้องการวันเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาหรือว่าต้องการของเมื่อไหร่ก็ไปได้เลยเนี่ย
ขอขอบคุณนะครับ รัฐบาลที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรได้มีโอกาสมีทางเลือก แล้วก็มีความสะดวกสบายมากขึ้น
จากการทดสอบระบบในพื้นที่นำร่องแล้ว ทำให้ธกส.มีความมั่นใจ และพร้อมที่จะนำไปสู่การปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานในระยะที่สอง คือการขยายพื้นที่ทั่วทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด พร้อมส่งมอบบัตรแก่เกษตรกรลูกค้ากว่า แปดแสน ใบ อย่างไรก็ตาม ด้วยความห่วงใยจากรัฐบาล พณท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้มีนโยบายให้หาแนวทางการลดต้นทุนในการผลิตให้ได้มากที่สุด พร้อมให้บัตรสินเชื่อเกษตรกร สามารถครอบคลุมปัจจัยการผลิตไปยังน้ำมันเชื้อเพลิง จากนโยบายดังกล่าว รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายธนุศักดิ์เล็กอุทัย ในฐานะผู้ได้รับมอบหมาย ได้ดำเนินการเจรจากับเจ้าของธุรกิจในทุกภาคส่วน เพื่อหาแนวทางในการลดภาระดอกเบี้ย ให้แก่ผู้ถือบัตรสินเชื่อเกษตรกรจนได้ข้อยุติ ทำให้วันนี้บัตรสินเชื่อเกษตรกร มีความพร้อมและสามารถมอบสิทธิพิเศษให้แก่เกษตรกรลูกค้าผู้ถือบัตรดังนี้ สิทธิพิเศษที่หนึ่ง ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปี และวงเงินกู้พิเศษ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนเหลือเพื่อขาย สิทธิพิเศษที่สอง ปลอดดอกเบี้ย สามสิบ วัน สิทธิพิเศษที่สาม อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำสุด เอ็ม อาร์ อาร์ เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์ สำหรับลูกค้าชั้นดี สิทธิพิเศษที่สี่ ในส่วนของปัจจัยการผลิตจะได้รับเงินคืนเพื่อชดเชยดอกเบี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และสำหรับส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิง จะได้รับเงินคืนเพื่อชดเชยอัตราดอกเบี้ยตามจำนวนที่กำหนด และเพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการเป็นไปได้ด้วยดี ธกส.จึงจัดเตรียมความพร้อมด้านการบริหารจัดการ ตั้งแต่การจัดตั้งคณะทำงานขึ้น เพื่อกำกับดูแลเป็นการเฉพาะ พร้อมทั้งประชุมชี้แจงข้อมูล และรับขึ้นทะเบียนร้านค้า ตลอดจนการฝึกอบรมบุคลากรเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกรลูกค้า
ที่อันนี้ที่สกตเขาคัดเลือกมานะคะเขาก็จะดูว่าร้านของเราเนี่ยอยู่ในแหล่งชุมชนไหมนะคะเป็นคนที่ สามารถดูแลสินค้าของสกต.ได้หรือเปล่านะคะแล้วก็สามารถที่จะดูแลสินค้าให้อยู่ในสภาพดีได้อะค่ะปัจจุบันนี้มีบัตรสินเชื่อเกษตรกรตรงนี้มานะคะเราก็ไม่ต้องรับภาระในเรื่องของการเก็บเงินสดนะคะแล้วก็การเช็คสต็อกสินค้าต่างๆนี่ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะคะแล้วก็ทำให้ยอดขายของร้านค้าแล้วก็สกต.ทั่วๆไปนะคะเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ระยะที่สามเป็นระยะขยายผล ธกส จะดำเนินการมอบบัตรสินเชื่อเกษตรกรให้แก่เกษตรกรจนครบสองล้านใบ จากการที่รัฐบาลได้ริเริ่มโครงการบัตรสินเชื่อเกษตรกร ทำให้เกษตรกรไทยได้รับโอกาสทางการเงิน และมีรายได้เพิ่มมากขึ้น สามารถลืมตาอ้าปากได้อย่างมีความสุขในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ธกส ในฐานะผู้รับผิดชอบโครงการพร้อมที่จะขับเคลื่อนโครงการบัตรสินเชื่อเกษตรกรเพื่อลดเส้นกั้นพรมแดนนวัตกรรมทางการเงินระหว่างชุมชนเมืองและชุมชนชนบท โดยธกส มุ่งมั่นที่จะพัฒนาบัตรสินเชื่อเกษตรกร เพื่อสามารถตอบสนองความต้องการ และลดภาระค่าใช้จ่าย อีกทั้งยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยให้ดียิ่งขึ้นได้อย่างยั่งยืน